ภัยธรรมชาติถือเป็นภัยที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและผลกระทบที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยเราไม่สามารถจะกำหนดเวลาว่าจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ อย่างไร ตอนไหน เวลาอะไร หรือเกิดขึ้นในรูปแบบไหน ส่วนความรุนแรงของภัยมักจะเกิดแตกต่างกัน ซึ่งตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าภัยธรรมชาติสามารถแบ่งออกเป็น แปด ประเภท ประกอบด้วย วาตภัย อุทกภัย ทุกขภิกขภัย พายุฝนฟ้าคะนอง คลื่นพายุซัดฝั่ง แผ่นดินไหว แผ่นดินถล่ม และไฟป่า และในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่ประเทศไทยต้องประสบปัญหาอุทกภัย อุทกภัยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งมักมีสาเหตุและมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อพูดถึงอุทกภัยก็หมายถึงภัยที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วมหรือน้ำท่วมฉับพลัน มีสาเหตุมาจากการเกิดฝนตกหนักหรือฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุหมุนเขตร้อน ได้แก่พายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น ร่องมรสุม หรือร่องความกดอากาศต่ำ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ หรือกระทั่งเขื่อนพัง สำหรับลักษณะของอุทกภัยที่เกิดขึ้นจะมีในทั้งรูปแบบของน้ำป่าไหลหลาก หรือน้ำท่วมฉับพลันที่มักจะเกิดขึ้นในที่ราบต่ำหรือที่ราบลุ่มบริเวณใกล้ภูเขาต้นน้ำ เกิดขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักเหนือภูเขาต่อเนื่องเป็นเวลานาน ทำให้จำนวนน้ำสะสมมีปริมาณมาก จนพื้นดินและต้นไม้ดูดซับไว้ไม่ไหว ไหลบ่าลงสู่ที่ราบต่ำอย่างรวดเร็ว มีอำนาจการทำลายล้างรุนแรงระดับหนึ่ง ที่ทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย และอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ น้ำท่วมหรือน้ำท่วมขัง เป็นลักษณะของอุทกภัยที่เกิดขึ้นจากปริมาณน้ำสะสมจำนวนมากที่ไหลบ่าในแนวระนาบ จากที่สูงไปยังที่ต่ำเข้าท่วมอาคารบ้านเรือน เรือกสวนไร่นาได้รับความเสียหาย หรือสภาพน้ำท่วมขังในเขตเมืองใหญ่ที่เกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน มีสาเหตุมาจากระบบระบายน้ำไม่ดีพอ มีสิ่งก่อสร้างกีดขวางทางระบายน้ำ หรือเกิดขึ้นจากที่น้ำทะเลหนุนสูง กรณีพื้นที่อยู่ใกล้ชายฝั่ง น้ำล้นตลิ่ง เกิดขึ้นจากปริมาณน้ำจำนวนมากที่เกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ไหลลงสู่ลำน้ำหรือแม่น้ำในปริมาณมาก จนระบายลงสู่ลุ่มน้ำด้านล่างหรือออกสู่ปากน้ำไม่ทัน ทำให้เกิดสภาวะน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมเรือกสวนไร่นา และบ้านเรือนตามสองฝั่งน้ำ จนได้รับความเสียหาย ถนนหรือสะพานอาจชำรุด ทางคมนาคมถูกตัดขาดได้ และหลังการเกิดอุทกภัยทุกครั้งจะเผยให้เห็นความเสียหาย ทั้งอาคารบ้านเรือน สิ่งก่อสร้าง และสาธารณสถาน คนและสัตว์ พาหนะ และสัตว์เลี้ยงอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตจากการจมน้ำตาย เส้นทางคมนาคมและการขนส่ง อาจจะถูกตัดเป็นช่วงๆ ระบบสาธารณูปโภคจะได้รับความเสียหาย เช่น โทรศัพท์ โทรเลข ไฟฟ้า และประปา เป็นต้น อาจจะใช้งานไม่ได้ และพื้นที่การเกษตร การปศุสัตว์จะได้รับความเสียหาย เช่น พืชผลไร่นา ทุกประการที่กำลังผลิตดอกออกผล อาจจะถูกน้ำท่วมตายได้ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆ รวมไปถึงเกิดโรคระบาด หรือคนที่มีสุขภาพจิตเสื่อมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วิธีการป้องกันตัวเองและบรรเทาเหตุอุทกภัยสามารถทำได้โดย วางแผนการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ ควรกำหนดผังเมือง เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของตัวเมือง ไม่ให้กีดขวางทางไหลของน้ำ กำหนดการใช้ที่ดินบริเวณพื้นที่น้ำท่วม ให้เป็นพื้นที่ราบลุ่มรับน้ำ เพื่อเป็นการหน่วงหรือชะลอการเกิดน้ำท่วม การออกแบบสิ่งก่อสร้างอาคารต่างๆ ให้มีความสูงเหนือระดับน้ำที่เคยท่วมแล้ว เช่น บ้านเรือนที่ยกพื้นสูงแบบไทยๆ การเคลื่อนย้ายวัสดุจากที่ที่ได้รับความเสียหายอันเนื่องมาจากน้ำท่วม ให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและสูงขึ้น การนำถุงทรายมาทำเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วม การพยากรณ์และการเตรียมภัยน้ำท่วม เพื่อให้ประชาชนทราบล่วงหน้า เพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกัน การสร้างเขื่อน ฝาย ทำนบ และถนน เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำ เป็นการกั้นทางเดินของน้ำด้วย ทั้งนี้หากเราต้องเผชิญเหตุอุทกภัย ควรตั้งสติให้มั่นคง อย่าตื่นกลัวหรือตกใจ ควรเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบ พร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีที่สุด ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ พี พี ที วี ออนไลน์ เว็บไซต์ที่นำเสนอเรื่องของอุทกภัยและภัยธรรมชาติ ให้เราได้สามารถเตรียมพร้อมและป้องกันภัยต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ